พอใกล้จะถึงวันเด็กที่ไรบรรดาคุณพ่อคุณแม่และหนูๆทั้งหลายก็เตรียมหาสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อทำกิจกรรมครอบครัวกันจ้าละวันเลยละค่ะ แต่สำหรับปีนี้คงไม่ต้องไปไหนไกลเพราะทางบริษัทโชว์โนลิมิตขอเอาใจคุณหนูๆและคอเกมทั้งหลายเปิดงาน ไทยแลนด์เกมโชว์ สองพันสิบเอ็ด หรือมหกรรมเด็กเล่นเกมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ห้า ภายใต้คอนเซปต์ที่กระโดดต้อนรับปีกระต่าย Power Up ก้าวไปอีกขั้นมันขึ้นทุกปี ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวในวันเด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยแค่พิธีเปิดในวันแรกที่ไม่ได้ตรงกับวันหยุดก็ยังสามารถเรียกความสนใจจากเด็กวัยรุ่นและเกมเมอร์ได้อย่างคับคั่งแถมทุกคนยังได้ฟังเพลงธีมหลักของงานอย่าง You Are the Best จากติ๊กชิโร่ร่วมกับ Fucking Hero อีกด้วย เรียกว่าคึกคักและสนุกสนานจนหยุดไม่อยู่เลยละค่ะ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกวันนี้เกมก้าวเข้ามาอยู่ในทุกชนชั้นทุกสังคมและมีความทันสมัยมากขึ้น ผู้ปกครองจึงควรที่จะรู้เท่าทันสิ่งที่เด็กต้องการ ภายในงานเป็นการรวบรวมเกมจากค่ายดังทั้งเกมออนไลน์ เกมมือถือจนถึงเกมบนโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ฮอตฮิตระดับโลก เพื่อให้ผู้มาร่วมงานได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดในฉบับที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน นอกจากนี้ยังมีสีสันจากการประกวดแต่งกายคอสเพย์ที่เรียกความฮือฮาไปไม่น้อย โดยปีนี้ทางโกแก่มีการเพิ่มรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดรวมถึง สิบเจ็ด รางวัลด้วยกัน แต่ที่คอเกมเมอร์ทั้งหลายตั้งตารอนั่นคือโซนเซียนเกม การแข่งขันเกมที่งานนี้ไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอน เด็กๆคนไหนสนใจจะไปร่วมสนุกสามารถชวนผู้ปกครองไปสัมผัสกันได้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคมนี้ค่ะ